ศูนย์อนามัยที่ สิบ อุบลราชธานี ทำหน้าที่ให้การสังเคราะห์ใช้ความรู้ดูภาพรวมของระบบสุขภาพเพื่อกำหนดนโยบายและออกแบบระบบส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมในเขตสุขภาพที่ สิบ โดยการประสานงานสร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายและกำกับดูแลการดำเนินการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมให้มีมาตรฐาน ซึ่งพบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขตสุขภาพที่ สิบ มีเด็กอายุแรกเกิดถึง ห้า ปีจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสอง คน เมื่อประเมินพัฒนาการ พบเด็กมีพัฒนาการสมวัย หนึ่งแสนหกพันห้าร้อยหกสิบแปด คน พัฒนาการสงสัยล่าช้า สองร้อยยี่สิบหก คน มีเด็ก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด คนที่หายไปจากระบบบริการไม่ได้ตรวจประเมินพัฒนาการ คำถามคือ ทำไมเด็กเหล่านี้ไม่ได้รับการตรวจประเมินพัฒนาการ พ่อแม่ไม่รู้ว่าเด็กต้องได้รับการตรวจประเมิน ไม่ทราบประโยชน์ของการประเมินพัฒนาการ เด็กอยู่กับปู่ย่าตายายที่ไม่มีรถพาไป หรือครอบครัวยากจน พ่อแม่ตกงาน ไม่มีรายได้ หรือต้องทำงานรับจ้างหาเช้ากินค่ำ ไม่มีเวลาพาไป หรือเด็กอยู่ในครอบครัวยากลำบาก มีผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการในบ้าน เด็กจึงไม่ได้รับการดูแล ปัญหาเหล่านี้ใครต้องมาดูแล คนยากจนกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ให้เงินสงเคราะห์คนตกงานกรมพัฒนาฝีมือแรงงานขึ้นกับกระทรวงแรงงานเข้ามาช่วยฝึกงานสร้างอาชีพหรือคนในชุมชนช่วยกันจ้างงานในพื้นที่ ผู้ป่วยติดเตียงโรงพยาบาลรพสตอสมเข้าไปช่วยเหลือดูแล เด็กปฐมวัยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรับเข้าไปอยู่ในศูนย์เด็กเด็กกำพร้าญาติพี่น้องคนในชุมชนช่วยกันดูแลหรือส่งสถานสงเคราะห์ ปัญหาเหล่านี้จะแก้ไขได้โดยใช้ ธรรมนูญสุขภาพเด็กปฐมวัย การพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัยโดยธรรมนูญสุขภาพตำบลเริ่มต้นจาก หนึ่ง คนในชุมชนต้องการพัฒนาเด็กปฐมวัย สอง ร่วมกันทบทวนข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเด็กปฐมวัยจำนวนเด็กทั้งหมดมีกี่คน แต่ละคนมีสุขภาพพัฒนาการการเจริญเติบโตสุขภาพจิตสภาพครอบครัวเป็นอย่างไรอยู่ดีกินดีหรือไม่มีผู้ที่มีภาระพึ่งพิงในครอบครัวหรือไม่ สาม วิเคราะห์ปัญหา สาเหตุ จำแนกเด็กออกเป็นกลุ่มๆ คือกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง หรือกลุ่มที่ต้องดูแลอย่างเร่งด่วน สี่ ร่วมกันคิดหาวิธีแก้ไขปัญหาร่วมกับคนในชุมชน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกกระทรวง จนได้เป็นมาตรการของแต่ละตำบล ที่ครอบคลุมกับทุกปัญหาที่พบในชุมชน โดยทุกมาตรการต้องกำหนดผู้รับผิดชอบให้ชัดเจน เพื่อให้ง่ายในการดำเนินงานและกำกับติดตามร่วมกันของชุมชน ห้า นำมาตรการนั้นไปประชาพิจารณ์ในชุมชน และปรับปรุงตามข้อแนะนำจนมาตรการนั้นผ่านการเห็นชอบจากคนในชุมชน หก ประกาศธรรมนูญสุขภาพเด็กปฐมวัย เจ็ด นำธรรมนูญสุขภาพเด็กปฐมวัยไปปฏิบัติ จัดทำเป็นแผนยุทธศาสตร์ของตำบล เพื่อให้เกิดแผนปฏิบัติงานที่เป็นรูปธรรม ทุกหน่วยงาน ทุกองค์กรในชุมชน สามารถนำไปของงบประมาณมาดำเนินการได้อย่างยั่งยืน
ค่ะสำหรับการดำเนินงานธรรมนูญสุขภาพตำบลเหล่าเสือโก้ของเรานะคะในบทบาทที่เราอยู่ในพื้นที่ตำบลนะคะ เราได้ดำเนินงานมาต่อเนื่องอย่างยั่งยืนนะคะสำหรับในปีนี้นะคะเราได้มีการพัฒนาไปธรรมนูญทั้งเก้าหมวดนะคะและในหมวดที่เก้านะคะว่าด้วยการพัฒนาการเด็ก ปฐมวัยนะคะเราได้รับเกียรตินะคะแล้วก็มีพี่เลี้ยงอย่างดีจากท่านผอ.ศูนย์อนามัยที่สิบสมัชชาสุขภาพประชาสังคมจังหวัดนะคะได้มีบทบาทส่วนร่วมทำให้งานของเราสำเร็จขึ้นนะคะและเรามีความอบอุ่นใจในการทำงานเหมือนไม่ถูกทอดทิ้งนะคะและงานในพื้นที่ของเราก็มีความก้าวหน้ามีความ ชื่นชมและมีพลังในการที่จะทำธรรมนูญในทั้งเก้าหมวดและหมวดพัฒนาการเด็กนี้ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นเพื่ออนาคตของชาติค่ะ
กรมอนามัยโดยศูนย์อนามัยที่สิบอุบลราชธานีเห็นความสำคัญและเห็นพลังของการทำงานของภาคีเครือข่ายในระดับท้องที่ไม่ว่าจะเป็นในระดับเขตสุขภาพไม่ว่าจะเป็นในระดับจังหวัดไม่ว่าจะเป็นระดับอำเภอซึ่งมีการขับเคลื่อนในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพอย่างเป็นเต็มรูปธรรม ในเรื่องของการพัฒนาการเด็ก เราใช้เครื่องมือที่สำคัญครับเรียกว่าธรรมนูญสุขภาพซึ่งในคนของท้องที่เองภาคประชาชนภาคสังคมและภาคส่วนราชการเนี่ย จะน้อมนำในส่วนเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงในการมาดำเนินการในการจัดการ พัฒนาการเด็กปฐมวัยให้เกิด ภาวะที่สูงดีสมส่วนมีสมองที่ดีมี ไอ คิว ที่ดีมีความฉลาดทางอารมณ์และจิตใจ กรมอนามัยโดยศูนย์อนามัยที่สิบอุบลราชธานีส่งเสริมให้ประชาชนมีสุขภาพดีทุกคนครับ
การทำธรรมนูญสุขภาพตำบล นอกจากคนในชุมชนมาช่วยกันแล้ว ยังมีศูนย์อนามัยที่ สิบ อุบลราชธานี และสมัชชาสุขภาพจังหวัดอุบล เข้ามาเป็นที่ปรึกษาในการทำงาน ทำให้คนในชุมชนมีความมั่นใจในการทำงานมากยิ่งขึ้น และรู้สึกอบอุ่นใจว่ามีหน่วยงานคอยช่วยเหลือสนับสนุน ไม่ปล่อยให้ชุมชนรู้สึกโดดเดี่ยวในการทำงาน ธรรมนูญสุขภาพเด็กปฐมวัย ก้าวต่อไปในการพัฒนาเด็กปฐมวัยอย่างยั่งยืน